นี่คือล้วงเรื่องเล่าครับ เรื่องที่จะเล่าในวันนี้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ครับ ที่ท่านผู้ชมจะได้พบเห็นกันทั่วไปตามท้องถนน นั่นก็คือใบกระท่อม พืชสมุนไพรที่ได้รับการปลดออกจากสถานะยาเสพติดตั้งแต่ปี 2564 ซึ่งกระท่อมนี้ว่าที่จริงแล้วก็คือสมุนไพรที่มีสรรพคุณไม่น้อยเลยทีเดียว แต่หากใช้ผิดวิธีหรือว่าใช้ในปริมาณที่มากเกินไป ก็จะกลายเป็นโทษ เหมือนแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ ที่ใช้ใบกระท่อมมากเกินไป จนทำให้ลำไส้อุดตัน ต้องผ่าตัดทันที เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ ไปคุยกับเขาครับ คุณเอ ที่มากับคุณพ่อครับ สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับปรบมือได้ครับปรบมือได้ครับ
ครับ
ขอบคุณนะฮะ เรื่องที่จะเล่านะถือเอาว่าเป็น วิทยาทานให้กับผู้ที่ใช้ใบกระท่อมซึ่งมีมาก ในขณะนี้นะครับ เอเริ่มใช้ใบกระท่อมตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
3 ปีที่แล้วครับ
ใช้ยังไงครับ
เขาต้มเป็นหม้ออะครับ วันหนึ่งก็กินประมาณ 3 ขวดอะครับ
เอาใบกระท่อมเนี่ยไปต้ม
ครับ
ใส่ไปกี่ใบใบกระท่อมเนี่ย
ใส่ 30 ใบครับ
แล้วก็ต้มได้กี่ขวด
ต้มได้ 2 ขวดครับ
2 ขวดขวดเล็กขวดใหญ่ขวดกลางขวดใหญ่
ขวดใหญ่ครับ
ต้มได้ขวดใหญ่
ครับ
ขวดใหญ่นี่ก็คือ1 ลิตรครึ่ง
ครับผม
ต้มได้ประมาณ3 ลิตร
ครับ
ประมาณนี้น้องเอกกินหมดไหม
กินหมดครับ ประมาณวันหนึ่งครับ
แล้วกินเข้าไปแล้วได้ผลยังไงในความรู้สึกของเรา
มันก็แบบกระปรี้กระเปร่าอะครับ สู้แดด <chuckles> ครับทำงานครับ
สู้แดดสู้แดด ถ้าไม่กิน รู้สึกยังไง
ก็จะปวดแบบปวดตัว ปวดกระดูก
อ๋อปวดกระดูกคุณพ่อเคยกินไหมฮะ
ใช่
ผมเคยครับเคยลองต้ม ต้มคือว่าไม่ผสมอะไรเลยนะครับกินแบบเหมือนแบบเป็นยาครับลดความดันลดเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าพอกินไประดับหนึ่งแล้วก็ไม่ได้กินเพราะว่าบางทีไม่ค่อยชอบรสชาติเขา ครับก็เลยไม่หยุดกินเลยครับ
อ๋อแล้วกินแค่ไหน
ผมกินวันละแก้วเอง
เอาแก้วเดียว
ใช่ครับกินแก้วหนึ่งเลยครับแค่นั้นกินวันละแก้วเปิดตู้เย็นกินตื่นมาเปิดตู้เย็นกินแก้วหนึ่ง
แก้วเดียวแล้วก็แก้วเดียวทั้งวันก็ไม่ได้กินอีกเลย
ครับ ทั้งวันเลยไม่กินเลยครับกินแค่นั้น
แต่เอไม่ใช่
ไม่ใช่
เอกินแบบนี้ทั้งวัน
ทั้งวันนะครับ
กินไปเรื่อยๆทั้งวันคุณพ่อกินแก้วเดียวแล้วทั้งวันก็ไม่ได้กินเลย พอคุณพ่อกินเป็นยาแต่ว่าพอเห็นน้องเอก็กินพ่อก็เห็นใช่ไหมฮะว่าเขากิน
เห็นครับอ่าฮะ
แล้วรู้สึกยังไงว่าเขากินเยอะเกินไปไหม
คือผมมองไปในแง่ตอนแรกคือว่าก็เคยเตือนเขาบอกว่า พยายามกินให้อยู่ในปริมาณ แล้วก็คือแบบกินน้ำบ้างกินแบบอะไรให้มันเหมือนที่ไปถ้าใช้มากมันกลายเป็นเสพเหมือนกันอ่า
อืม
ถ้าใช้น้อยมันเป็นยามันก็ยังโอเคครับอย่างนั้นนะ
เป็นยา เป็นยา ก็เตือน
ใช่ครับเตือนเตือนเตือนอยู่ครับตรงนี้
อืม ตอนนั้นน้องเอพ่อเตือนแล้ว เราว่าไง
<chuckles> ก็ฟังอะครับ <chuckles>
ก็ฟัง
แต่ว่าก็กินครับ
ฟังไป <laughs> เออฟังไปจิบไปฟังไปกินไป
<chuckles>
<laughs> ก็ยัง3 ลิตรอยู่
ครับ
วันหนึ่ง3 ลิตร แล้ววันหนึ่งก็เกิดอาการ ก่อนเข้าโรงพยาบาลมีอาการอะไรทำไมเราถึงต้องเข้าโรงพยาบาลตอนนั้นจำได้ไหมอาการเป็นอะไร
ก็คือว่าผมนอนอยู่แล้วแบบว่าปวดเลยครับแบบว่าจากนั้นผมใช่ผมก็ปวดแบบปวดเกร็งปวดแบบว่ามันปวดอะครับแบบปวดเหมือนบิดลำไส้อะครับปวดแล้วพอผมกินน้ำกินอะไรก็อ้วกออกมาครับ
ปวดท้อง กินอะไรเข้าไปก็ไม่ได้
จน ใช่ครับ
แม้แต่น้ำกินเข้าไปก็อ้วก
ใช่ครับเขาแบบว่าเหมือนลำไส้ผมเขาไม่รับเลยครับ
ปวดตรงไหนของลำตัว ตรงท้องด้านบนหรือว่า
ปวดด้าน นี่ครับล่างครับ
ด้านล่างลงมา
ใช่ครับ
ปวดแค่ไหน
เดินเดินไม่ได้ครับ
เดินไม่ได้
ใช่ครับ
กินยาอะไรไหมทนปวดได้
กินยาครับกินยาแก้ปวดท้องครับแก้ปวดท้องปกติครับที่หมอที่คลินิกเขาให้มาครับ
เอายาแก้ปวดท้อง เอาหมายความว่าไปที่คลินิกไปหาหมอแล้วเหรอฮะ
ไปคลินิกก่อนครับใช่ครับฉีดยามา4เข็มครับก็ไม่หาย
กินอะไรเข้าไปก็ยังอ้วกอยู่
ใช่ครับ3 วันครับ
อืมฮึ อืม
ก่อนเข้าโรงบาลนะครับ
โอ้อ่า ตอนนั้นคุณพ่อเห็นเป็นลูก
เห็นครับ
แล้ว
คือ เริ่มจากที่เขาหายไปคือผมอะอยู่คนละตึกกันตึกตรงข้ามกัน คือเขาอะจะดูงานให้ผมทางโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับ อยู่ดีๆเขาก็เงียบหายไป ประมาณวันหนึ่งของวันวันผมเดินขึ้นไป
เอาหมายถึงอยู่กันคนละบ้านเหรอ
อยู่ตึกแถวอะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
อ๋ออ๋อนั่นแหละคืออยู่คนละบ้าน
ครับ ใช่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 ครับนะฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
อ่า เราอยู่ฝั่งนี้เขาอยู่ฝั่งตรงข้าม
ใช่ใช่ครับทีนี้ผมก็เลยขึ้นไปดูเขาเปิดห้องมาที่ผมตกใจเลยที่นอนเขาอะครับรอบที่นอนมีเป็นอ้วกเขียวๆเต็มไปหมดเลย
อ่า โอ้
ครับ แล้วเขานอนก็ไม่มีเสียงอ๋อพ่อปฐมแบบนี่นะเราเห็นก็ตกใจเลย
อ่า
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับผมก็ด้วยการเบื้องต้นก็ ซื้อเกลือแร่ ซื้อของกินซื้อนมซื้ออะไร ปวดท้องกินอาหารอ่อนในความคิดผมคืออย่างนี้ก่อนแต่เขากินอะไรเข้าไปคือย้อนออกหมดเลย
ทันที
ทันที
โอ้เหรอ
หรือมันก็แป๊บนึงคือเหมือนลำไส้เขาไม่รับแล้วอะครับ
เออกินนมเข้าไปก็ออกมาขาวๆสดๆ
ครับ ครับครับใช่ออกเลยครับ
อืม
แล้ว เราก็พยายามจะหาแบบคือให้มันกินได้อะไรได้แต่ตัวเขาจะบอกเหมือนกับว่าเออพ่อผมไหวรอดูก่อนรอดูก่อนไปโรงพยาบาลไหมไปเลยไหม ผมรอดูก่อนรอเดี๋ยวรอดูก่อนแต่สภาพเขาเนี่ย ก้านแล้วดำดำแบบหน้าดำตัวแบบโหรู้เลยว่า มันทรุดแบบน่ากลัวมากอย่างนั้นนะครับ
อืม อืม
ผมเห็นภาพผมช็อกเลย แล้วก็ด้วยการว่าอีกวันหนึ่งคือไม่ได้แล้วต้องไปหาหมอแล้วก็
ครับ อืม
แฟนเขา วันมาเช้ามาพาไปหาหมอเลย
ใช่ครับ
เขาทำยังไง
เขาก็เช็กดูอาการครับแล้วก็เอกซเรย์ครับ
เอ็กซเรย์
ให้พาไปเอกซเรย์แล้วก็เขารู้อะครับว่าลำไส้อุดตันนะครับเขาก็เอกซเรย์มาเขาบอกว่าก็คือว่าวันพรุ่งนี้ต้องผ่าตัดด่วนนะครับ
อืม อืม
ตอนเช้า ครับ
นั่นคือเราปวดมากี่วันแล้ว
ปวดมา3วันแล้วครับ
อ๋อเนี่ยอันนั้นคือ3วันแล้ว
ครับ
วันรุ่งขึ้นคือวันที่4ที่เรา
ใช่
จะต้องทนปวดอีกคืนนึงอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วเขาบอกก็ต้องผ่าตัดเลย
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราฟังแล้วเรารู้สึกยังไงบอกโอ้ยต้องผ่าตัด
<chuckles> ก็ตกใจครับกลัวเลยเพราะว่าแบบเอามีดมาผ่าต้องเอามีดมาผ่าท้องผมอะครับแล้วผมไม่เคยผ่าโอ้โฮตกใจ
เออ
จะหนีออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ถึงกันนะ
เฮ้ย
<chuckles>
ไปขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำหมอต้องโทรตามผม
เจน
<laughs> ขับรถตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งเพื่อจะไปเอาลูกออกจากห้องน้ำ <laughs> ครับ
ห้องน้ำของโรงพยาบาล
ใช่ครับ
หมอก็ด่าหมดเลยผมดึงสายออกหมดเลยดึงสายดึงสายท
ดึงสายน้ำเกลือออกดึงสายอะไรออกหมดเลย
เฮ้ย
ี่เขาแทงจมูกเข้าจมูกอะไรอย่างเงี้ยครับผมดึงออกหมดเลยครับ
เอ้ย
ดึงออกเลือดเต็ม <chuckles>
เอ้ย กลัวขนาดนั้นเลย
ครับครับ
โดยที่เรา หมอบอกก็บอกว่าทำไมเราถึงต้องผ่าตัด
ก็เขาบอกว่าถ้าไม่ผ่าตัดนี่ก็คือว่าอีกไม่เกิน2-3วันเนี่ยนะครับก็คือตายได้
ไม่รอดครับเขาบอกเลยว่าไม่รอดแน่ๆ
ใช่ครับ
อ้าว
ถ้าช้ากว่านี้
ใช่ครับ
แล้วไม่กลัวตายหรือ
ตอนนั้นแบบว่าอยากกลับบ้านครับ
อยากกลับบ้านอีก
ผมบอกหมอเลยหมอครับผมอยากกลับบ้านผมไม่ผ่าตัดครับแต่ว่าผมคิดว่าหมอขู่ผมอย่างเงี้ยครับ <chuckles> ใช่ครับผมก็ไม่กลัวผมก็อยากกลับบ้านนะครับแบบไม่ได้กลัวหมอเลยตอนนั้นอยากกลับบ้านบอกหมอผมไม่ผ่าตัดครับ
เอ้ย มาขู่อีกโอ้ ย เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า ไปฟังคุณหมอดีกว่า ไปฟังคุณหมอถึงพูดถึงคุณประโยชน์ของใบกระท่อม และวิธีการใช้ที่ถูกวิธีนะฮะถ้าใช้ผิดวิธีจะเกิดโทษ นะครับ ไม่ได้ผิดกฎหมายแน่นอนใช้ได้แน่นอนซื้อได้ทั่วไปเดี๋ยวนี้ก็ราคาก็ถูกด้วยนะครับแต่คุณหมอจะแนะนำวิธีการกินไม่ให้เกิดโทษ จะได้แต่ประโยชน์ของมันยังไงบ้างเชิญครับ
จริงๆแล้วนะครับในทางการแพทย์ใบกระท่อมที่พบมากในป่าทางภาคใต้หรือว่าในจังหวัดทางภาคกลางบางแห่งนะฮะปัจจุบันเราถูกนำมาใช้ในหมู่พี่น้องประชาชนมากขึ้น เนื่องจากว่าใบกระท่อมเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ที่กดประสาทส่วนกลางที่เกี่ยวกับความเมื่อยล้า อาการก็คือทำให้หลังจากเสพไปประมาณ 5-10 นาทีเนี่ยจะทำให้เกิดความรู้สึก happy มีความสุขล่องลอยทำให้เขารู้สึกมีแรงในการทำงาน สู้แดดทนแดดได้ง่าย แต่ว่าใบกระท่อมน่าจะออกฤทธิ์เหมือนกันกับยาบ้าหรือ LSD เลยนะครับเพราะว่ามันกดประสาทส่วนกลางที่เกี่ยวกับความเมื่อยล้านั่นเองทำให้กับเกิดความรู้สึก happy แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาในระยะกลางหรือระยะยาวเนี่ยขึ้นชื่อว่าสารเสพติดแล้วนะฮะ มันจะทำให้เขาเรียกว่าต้องใช้เพิ่มมากขึ้น มีรายงานของกระทรวงสาธารณสุขของเราเนี่ยของประเทศไทยนะพบว่าประมาณ 40% ของคนที่เสพกระท่อมต้องใช้มากถึง 30 ใบต่อวันเลยนะครับผม และผลเสียที่ตามมาระยะกลางถึงระยะยาวก็คือจะทำให้สารเคมีในสมองบางอย่างมันถูกปรับเปลี่ยนไปทำให้พฤติกรรมก้าวร้าวนะฮะทำให้เกิดอาการกระสับกระส่ายนอนไม่หลับ บางคนทำให้เกิดอาการเป็นโรคจิตเภทขึ้นมาก็มีนะครับ แล้วก็ผลตามมาทางกายภาพอีกแบบนึงก็คือว่าในบางคนที่เสพกระท่อมโดยไม่เอาก้านมันออก ก้านใบเนี่ยร่างกายไม่สามารถย่อยสลายได้ จะเกิดการสะสมรวมตัวกันเป็นก้อนในลำไส้ทำให้เกิดภาวะลำไส้อุดตัน เขาจะถ่ายไม่ออก จะทำให้หมอผ่าตัดต้องผ่าท้องออก แล้วก็เพื่อจะเอาก้อนนี้ออกให้ได้นะครับผม
และนั่นก็คือทัศนะของคุณหมอที่แนะนำมานะครับทุกวันนี้ยังใช้ใบกระท่อมอยู่หรือเปล่าน้องเอ
ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้ตั้งแต่ผ่าตัดมาก็ไม่ได้ใช้เลยครับ
เอ้าเราไม่รู้สึกปวดกระดูกอะไรเลย
ก็ ปวดตอนอยู่โรงบาลครับตอนแบบว่าตอนผ่าตัดอะครับก็ปวดกระดูกไม่ถึง10วันครับประมาณ5วันก็หายครับ
อ๋อ อ่าโอเค
ประมาณ 5วันหายก็เลยแบบไม่ได้กินเลย
ก็แปลว่าสามารถที่จะ เลิกกินไปได้ง่ายๆว่างั้นน่ะ
ครับผม
ก็ปวดอีกสัก4-5 วันเท่านั้นเองโอเคไม่ได้แตะเลยเดือนหนึ่งมาแล้ว
ครับ ครับ
อยากบ้างไหม
ก็ เหมือนมันแหยงมากกว่าครับ
แหยง <laughs> ไม่ไอ้อยากมันก็อยากอยู่หรอกแต่มันแหยงมากกว่า
แหยงมากกว่า <chuckles>
ใช่ไหม
มันกลัวไปเลยอะครับ
กลัวไปเลยใช่ไหม
เพราะว่าแบบเวลาผมเจอพวกเพื่อนๆอย่างเงี้ยพวกเพื่อนๆก็แบบว่าโอ้โฮแบบกลัวเลยแบบพอเขาเห็นผมอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าแบบตั้งแต่ที่ผมแบบว่าเป็นอย่างเงี้ยครับเขาก็กลัวเขาก็เลิกกินกันไปหลายคนนะครับเยอะมากพวกพี่ๆเพื่อนๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คุณพ่ออยากจะฝากอะไรถึง ผู้ที่ใช้ใบกระท่อมอย่างนี้บ้าง
อยากจะบอกเฉยๆว่าคือส่วนใหญ่นะที่ผมรู้จักเนี่ยส่วนใหญ่เยอะมากที่จะใช้น้ำกระท่อมกัน
อืม
แต่ผมจะบอกว่าคือน้ำกระท่อมไม่ใช่ไม่ดีแต่กรณีที่ลูกชายผมเป็นเนี่ยเขาใช้ปริมาณที่มากเกินไป
อืม
มันทำให้เกิด การตกค้างในร่างกายเขา
อืม
แล้วก็ทำให้เป็นอย่างนี้แต่คือก็อยากให้ใช้ให้เป็นแค่นั้นเอง
อืม
ครับ
ก็หวังว่าคงจะได้สาระประโยชน์เราไม่ได้มีอะไรที่จะโจมตีการใช้ใบกระท่อมแต่เพียงแต่ว่าอยากจะมาพูดว่าควรที่จะต้องใช้ให้ถูกวิธีและให้รู้ถึงโทษภัยของมันว่าใช้แบบไหนแล้วมันจะเป็นอย่างที่คุณพ่อบอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ